ค่ะวันนี้นาจะชวนทุกคนทำกลีบกระทงแนวนี้นะคะ ไว้แต่งกระทงกัน เริ่มกันเลยค่ะใบตองก็ประมาณครึ่งฝ่ามือนะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่งค่ะพับครึ่งใบตองเลย ความยาวแล้วแต่ขนาดของใบตองนะคะถ้ายาวเกินไปเราก็ตัดออกได้นะคะ ตัดออกแบบนี้นะคะ เอาฝั่งที่แข็งออกก็ จับระหว่างกลางนะคะ จับระหว่างกลางของใบตองแล้วก็ ดึงกลีบใช้นิ้วสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็นิ้วโป้ง กดตรงกึ่งกลางไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ พับครึ่งเข้ามาแล้วก็ดึงเข้ามานะคะ ทำเหมือนกลีบพัด กลีบพัดนะคะทำเหมือนกันเลย แต่ตรงนี้มันจบที่ตรงกลางนะคะไม่ได้จบที่ขอบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ โอ้ยทุกคนลมมาพาใบตองนาไปแล้ว ให้ทุกคนฟังทำฝั่งที่ตัวเองถนัดก่อนนะคะ อย่าลืมนับช่องจีบเนาะอันนี้นาได้กี่จีบแล้วเนี่ย ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4ให้ได้4จีบฝั่งละ4จีบนะคะมันก็จะสวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เย็บแม็ก เสร็จแล้วเราก็เจียนตองก่อนนะคะแล้วค่อยเย็บแม็กนะคะ เจียนออกก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แม็กนานี่กระปุกลุกนะคะทุกคนมันกางออกไม่ได้แล้วนะ <laughs> ค่ะเย็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะเราก็เจียนขอบข้างล่างให้มันดูสวยงาม เนี่ยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ